อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีเหี่ยวกล่องก็ก็เป็นจังซี่ มาเลาะเบิ่งป่าเห็ดพี่น้องมาสำรวจป่าเห็ดมาเบิ่งเห็ดขม มันสิมีให้ข่อยเห็นจักดอกสองดอกว่าละเนี่ย โอ้ยกล้องหน้าเขามันเป็นสีเดียวเบิ่งกล้องหลังดีกว่า บ่ทันเห็นจักดอกพี่น้อง ผุนผู้มานำ คู่หูหาเห็ดเด้ <laughs> ถึงไหนถึงกันเนี่ยนั่นหาเห็ด <laughs> พาไปป่าใดก็ไป น้ำเบิด เอา ต่างมาเลาะป่า ตะเกาขัน มาเลาะแล้วจังมือนี่มือรุ่นบ่ได้มาออกซ้ำพันว่าเด้ เงะ เฮ็ดหยัง เห็นแต่เฮ็ดตะปู เฮ็ดตะปูตายเบี้ย แคมเขาเจ้าอยู่หัน เขาเจ้าละเฮ็ดเป็นหนทางละตัวนี้
เฮ็ดถนนไปเลยเห็นบ่น่ะ
อืม โอ้ตะเกาเขาเจ้าอั่น บ่ทันได้มีหนทางพี่น้องเป็นป่ายูคาอยู่ตอนนี้บัดนี้เขาเจ้า เจ้าของที่เขาเจ้าแม่ที่เขาเจ้าเฮ็ดโรงแรมอยู่วังนั่นที่ข้อยเคยเว้าหมู่เจ้าตั้งแต่โดนแล้วล่ะ เจ้าเฮ็ดทางเขาแล้วตัดทางเขาแล้ว ทางส่วนตัวทางส่วนบุคคล ฝนฝนคือมาอีกแล้วพุ่น แหล่มาอีกแล้วฝนก็ได้ บ่ได้จักดอกเอ้ยเงืดไหลาย
อยู่ป้านี่ มันก็เป็นจะออก
ก็ไปเลาะมันก็ได้ สิไปเลาะอีกป่าหนึ่งได้บาดนี่ ป่านี่บ่คือแล้วโอ้ยอันนี้เขาเจ้าปลูกมันตัวนี้ เออตะเกาอั่น เขาเจ้าละเป็นไร่นาดำนาบัดนี้เขาเจ้าละปลูกมัน มันแล้งคักบางหนึ่งหันเอาหมู่นั้นเขาเจ้ากู้แล้วตัวนั้น เอ้ยกู้มันแล้วตัวนั้น อืมเขาเจ้ากู้แล้วพี่น้อง มันพันธุ์อีหยังล่ะฮึนี่ เออเขาเจ้ากลแล้ว มันพ่อกลแล้วตัวนี้โอ้คุณน่ะหัวมันพันธุ์อีหยังล่ะพี่น้องเขาก็บ่ฮู้จักดอกค่ายมึงเจ้าเบิ่งซื่อๆ อันหมู่กลเขาเจ้าก็กลแล้ว พุ่นหมู่นั่นก็บ่ทันได้กล เดี๋ยวเขาเจ้าก็สิมากลอีกมื้อนี้ล่ะเดี๋ยวเบิ่งส่งหั่น บ่แม่นให้ข่อยดอกพี่น้องเขาผ่านมาข่อยแว่ไทยหมู่เจ้าเบิ่งซื่อๆย่างไป ชมวิวข้างทางไป หอบแหกแหกแล้วเบิ่งผู้มานำ โอ้ย ป่าที่สามแล้วพี่น้อง ป่าสองหันแห้งๆคัก บางหันมันก็แรงคักแรงแน่เนาะบางหนึ่งหัน แดดโอ้ยต้นไม้จนเหี่ยวตาย อันนี้ฝนก็เพิ่งตกมาใส่สองเที่ยวสามเที่ยวสี่เที่ยวนี่ คุณน่ะ ให้เบิ่งบรรยากาศป่า ป่าหยังวะติป่ายูคา หาหยังวะติหาเห็ดหยังเหียหาเห็ดโขม มันหนังบ่มีจักโขม ว่าอยากเห็นจักขมสองขมเนี่ยมันก็บ่มีเอ้ย บ้านเขาเจ้าเราออกคลิปเก็บบุมบัมบุมบัมบุมบัมจักเห็ดปวกจักเห็ดละโงกจักเห็ดขมแตกยัวยุกอยู่ในคลิป บ้านข่อยละมันแรงคักพี่น้องเอ้ยมันแห้งคัก มันเราบ่มีจักขม หาเห็ดขมบ่มีนั่นก็สิไปพ้อเห็ดละโงกละเงือกละเห็ดนั่นละแล้วโลดพี่น้องเอ้ย ไก่ก็เราเลี้ยงไก่ สิให้หมู่เจ้าสิหันไปหมู่เจ้าเบิ่ง ว่าสิหันหมู่เจ้าเบิ่งเถียงนาเขาเจ้ามีเถียงนาอยู่หั่นวางหั่น เขาเจ้านอนเฝ้าป่าเห็ดอยู่เนี่ย แต่แม่มีมันเกิดเขาเจ้าก็คือสิเก็บก้อนหมู่ข่อยล่ะคือคือสิบ่เหลือหลอดให้หมู่เฮาย่างมาฮอดดอก พุ่น ผู้เพิ่นขยันหาเห็ด <laughs> เห็ดตุปู ตุปูน้อยๆนี่ เห็ดตุปู <laughs> บ่มีแนวไทยเบิ่งไทยแต่เห็ดตุปูมันมีแต่เห็ดตุปูเห็นหัวตุปูหัวตาออก งึดหลาย เห็ดตุปูดอกนี่ก็สมาดอกงามแท้ โอ้ยสะอ่อนเนาะ มันกินบ่ได้บ่หึ ก็หลาย ออกเมื่อแล้วเด้บาดนี้ บ่ได้อีหยังก็ยังวะ ได้ผักเกษตรสามสี่ยอด ก็หมากผักเกษตรไปแต่ไปกินก็ตำบักหุ่ง เมื่อนี้จากเลยเนี่ยคลิปนี้พาหมู่เจ้าพามาเลาะป่า เลาะป่าส้มป่า ย่างไปย่างมากก็เมื่อยย่อนอยู่ตัวละ <laughs> อีบ่ทันออกบ้านข่อยบ่ทันออกพี่น้อง เดี๋ยวเด้อตอนนี้กำลังขวบงาใหม่อยู่ตอนนี้ <laughs> ไปละจ้า อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮี่ปลอดโรคปลอดภัยปลอดโควิดสิบเก้า เทิงเว้าเทิงยางไล่ตาปฏิว่าอีกแล้วเนาะหยุดเว้าซะก่อน ไปแล้วนะคะ บ่มีอิหยังเบิ่งกระเลื่อนผ่าน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย